แม่อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดด้วยนะคะ มาดูโชว์ใหม่อีหลานะคะ
ค่ะ คะ
โชว์บ้าน่ผีปอบนะคะ
โชว์ชื่อว่าปอบผีฟ้านะคะ
<laughs> สู้ปอบปีฟ้านะคะ เจอกันค่ะ
โอเคค่ะ
เอ อพี่น้อง
นี่แล้วเดี๋ยวพอลง
เอา
อายมายังลูกกำลังกำลังอันเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้อง
หืม
อีหลาหน่อยเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมอีหลาหน่อยเขากำลังแต่งตัวพี่น้องเด้ออีเจ้าน้อยกะ บิดรถแง้นแง้นไฟฟ้าเพิ่นมาพี่น้องครับผมมาซ้อมนะครับผมวันนี้มีโชว์ใหม่ของน้องอาอายด้วยนะครับผม แม่แม่อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มมาด้วยพี่น้องเด้อมื้อแรกนี่บัตร คุ้มแท้แน่นอนพี่น้องบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องครับผมบ่เขาถือว่าพลาดสำหรับกับคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องบัตรบ่แพงหรอกพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันพี่น้องฝากติดตามกันเด้อนำกันละกันนะครับผมว่าเมืองลับแลมันจะรับจะแลขนาดใดเด้อพี่น้องครับผมฝากติดตามด้วยกันละกันเด้อ เขามาในสตูมองเก้ามองเดิมเด้อพี่น้องมาซองเบิ่งกันนะศิลปินเขามีผู้ใดเนี่ย นี่ อันนี้ครูตั้มนะทุกคนครูตั้มกลับมาเหรอพี่น้องนี่ มาแล้วนะครับผม ครูตั้มกลับมาแล้วพี่น้อง นี่ทุกคนดู อ่าเซตจอเซตอะไรเรียบร้อยนะทุกคน ไฟแสงสีจอพี่น้องก็คือว่าเขาเซตไปแล้วพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซ้อมละครใส่ใส่สากใส่จอใส่ไฟพี่น้องนะครับผมซ้อมในนี้แบบ แบบจริงๆเลยนะครับผมสำหรับคำขึ้นนี้พี่น้องครับผมเข้ามาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยกันแล้วกันนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจ้า มวลมวลน้ำกันพี่น้องครับผมพี่น้องหลายคนถามว่าอยู่ใกล้นะครับผมอยู่ใกล้อยากมาชมหน้าจอเอออยากมาชมหน้าหน้าในสตูได้บอเข้ามาได้เลยนะครับผมแม่แม่จ๋าเข้ามาได้เลยเด้อในสตูไลฟ์สดแห่งนี้ยินดีต้อนรับนะครับผมพี่น้องเก้าอี้ที่ตั้งอยู่นั้นพี่น้องสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม บี บี กับ ไอ คิว มายังคะมาแต่ บี บี นะคะผมมาแต่ บี บี นะคะผมแม็กหน่อยเมื่อกองพวกเสียงหกไปไหน ไปรอแล้วจ้าเจอกันนะคะผมเจอกันนะคะผมสำหรับค่ำคืนนี้เด้อโต๊ะว่างๆอยู่นั้นรอพี่น้องมานั่งเติมแรงใจให้ลูกหลานนำข่าวคืนนี้ได้อพี่น้องครับผมสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมที่นั่งยังว่างหลายเด้อพี่น้องเด้อที่นั่งยังว่างเยอะเลยนะครับผมสำหรับไลฟ์สดเธียเตอร์ซีซั่นที่สาม อี พี ที่หนึ่งคืนนี้นะครับผมแม่แม่สามารถเขามาให้กำลังแรงใจได้นะครับผมมานั่งมาตบมือมาเชียร์มามวนมาซื้อน้ำกันมาหัวเราะขำขันมีความสุขไปน้ำกันกับเสียงมหกเธียเตอร์ซีซั่นที่สาม อี พี แรกนะครับคืนนี้นะครับเด้อสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบพระคุณหลายๆครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะเออ แล้วพี่น้องย่างไปเบิ้งข้างนอกอีกก่อนพี่น้อง ตอนนี้ทีมศิลปินเขากลับมานางรอแล้วพี่น้องบีบีกับไอคิวมายังคะมาแต่บีบีนะคะผมมาแต่บีบีพี่น้องครับผมตอนนี้ไอคิวน่าจะเข้าบ้านพักหนึ่งสิงหาพี่น้องครับผมอีกบนนั้นเกินรอน้องๆแดนเซอร์ศิลปินเขาทั้งหมดก็จะเข้าบ้านพักในวันที่ไว้เป็นเหมือนในวันที่หนึ่งสิงหาเด้อพี่น้องเด้อในวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยพี่น้องครับผมมาเจอกันนะคะผมสำหรับ ไลฟ์สดด้วยพี่น้องครับผมเดี๋ยวพ่อพี่น้องย่างเราเบิ่งบ้านพักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ่อพี่น้องย่างเราเบิ่งบ้านพักก่อนครับผมให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณหลายๆครับผมบอกหน่อยได้ไหมเมื่อนี้เมื่ออยู่หนาบ้านพักมื้อตามน้อง ไปโตเกียวครับเจอกันนะคะผมมื้ออื่นอีหลาน้อยไปโตเกียวมิวสิกด้วยพี่น้องเด้อ พาเดินดูนะครับผมตอนนี้บ้านพักเขากกำลังคึกคักพี่น้องรถจะว่าเต็มเดินเลยพี่น้อง ศิลปินเขาตอนนี้กำลังมาเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณหลายๆครับ โมเข้าไปใส่หมดปะ ในครัวเขาได้ยังกินเนาะเดี๋ยวว่าพี่น้องไปซองบนครัวก่อนพี่น้อง บิ๊กตู่มาหรือเปล่าครับ บิ๊กตู่น่าจะไม่มานะครับผมมาแต่มีตู่ครับผม เดี๋ยวพาไปซองเมืองครัวก่อนพี่น้อง ครัวเขาได้ยังกินเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปดูครัวนะครับทุกคน วันนี้แม่ครัวมาทำกับข้าวด้วยนะครับผม มื้อนี้แม่ครัวเข้ามาทำกับข้าวน้ำพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพามาดู ในครัวเรา ในครัวเฮาพี่น้อง นี่ แม่โทรมาเหรอ
ใช่ทำไมไม่รับโทรศัพท์
หนูยังไม่ตื่นไง
ไม่ตื่นทำไมเขียวม่องม่องอยู่สนาน
เอา ก็แม่โทรไปมันก็เขียวสิ
มันเขียวก่อนแม่จะโทรอีก
มันยุติ
ใช่
มันยุติหนูมันยังไม่เล่นเลย
ถ้าถ้าถ้าพวกเขียวแม่จะมาโทรหาเพราะว่านั่นคือไม่เปิด
เต หนูเพิ่งตื่น
อืม
ตอนนั้นอ่ะ
ก็เลยว่าปัดโทแอดมินเนี่ยทำมาปรุงยาปรุงลาแท้ตอนนี้
เออ นี่พี่น้องแม่หอยกำลังสาบบักฮุงเจาะเจาะอยู่พี่น้อง
ไม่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 
แม่ขั้วไม่เหรอเด้อเตแต่แม่ขั้วไม่เหรอพี่น้อง
แมน ลงมือเอง
ลูกมือเองได้พี่น้องเขาขั้วเองมื้อนี้
ปีไหนหอยสิเพียเอง
<laughs> ปีไหนยังหอยจะเป็นขั้วเองพี่น้อง สับบักฮุงเจาะเจาะอยู่พี่น้อง อ๋อทางนี้เฮาได้ยังเนาะทางนี้
ลาบหมูค่ะกำลังต้มเคียง
นี่ลาบหมูเอาบ่แม่นหมูโตอยู่แล่นอยู่ถนนเต
จับได้บ้าง
เต
ลบไปตั้งหนัง
อืม อืม แสดงว่าหมูตัวแล่นอยู่ถนนมาหันได้เนาะเพราะว่าปกติมันสิมาเด็ดเนี่ยมันมามาแล้ว พอดีเลยจับลงหม้อ อืม พี่น้อง กำลังลาบหมูพี่น้อง ครับผม เอาซองตัวนี้เบ้าเตะนี่นอนอยู่นี่
ไหว้ไหว้ไหว้
<laughs> คนละพันเลยพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศในครัวนะครับผมศิลปินเขากำลังเดินทางเข้ามาเด้อพี่น้องครับผมอีหลาน้อยกำลังรีดผมอยู่เด้อเพิ่นกำมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็เดินทางเข้ามานะครับผมน้องอาอายนะครับผมโดนเพิ่นจะเดินทางเข้ามาอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้องเดี๋ยวมือจะขึ้นเมืองลับแลคืนนี้นะครับผมฝากแม่แม่ติดตามน้ำกันละกันเด้อพี่น้องครับผมสำหรับ อี พี แรกของเสียงวิหกเธียเตอร์เออซีซั่นที่สามในค่ำคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามวนซืนโฮเซลกันแท้พี่น้องครับผมพาพี่น้องอย่างเบิงล้านปูยาเฮาพี่น้องแชร์ให้แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะผมขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมเอาพาพี่น้องครับผมก่อนเฮาจะเข้าสตูเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องทั้งบ้านนะครับผม เอฟ ซี แม่ๆมากราบปู่กราบย่ามาไหว้ขอพาขอพรกันก่อนพี่น้องครับผมอันนี้จะเป็นศาลตายายนะครับผมมีพี่น้องศาลปู่ย่าตายายเฮาพี่น้องอยู่บ้านบ้านพักนะครับผมแม่ๆผู้ใดที่เดินทางผ่านไปผ่านมาไกลไปไกลมานะครับผมเข้ามากราบมาไหว้กันได้เลยนะครับผมเข้ามากราบมาไหว้กันได้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามากราบมาไหว้ขอพรได้นะครับผมสาธุพี่น้องนี่ร่มเย็นมากทุกคนลานนี้เป็นลานที่ร่มเย็นมากทุกคนสาธุครับพี่น้องนี่ร่มเย็นมากนี่สาธุเด้อพี่น้องมันมันปังปังเฮงเฮงนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาพี่น้องครับผมอ้าวพี่น้องครับผมถึงเวลาเลี้ยวเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปได้สตูก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปดูในสตูนะครับผมศิลปินเขาขอมาไปเนาะที่ปักลิงก์เลยค่ะแม่แม่ท่านใดที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจะเข้ากลุ่มเหมือนเรื่องนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดมือแรงราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องบัตรกลุ่มปิดเย็นนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะผมแม่แม่จ๋าบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเด้อจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะผมไปน้องครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปในสตูนะครับผมรอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับเจอกันในกลุ่มนะครับสาธุสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุนะครับปักหมุดซื้อบัตรด้านล่างนะคะใช่ครับผมที่ปักหมุดพี่น้องอยู่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะผมปักหมุดไว้ให้แล้วพี่น้องปักหมุดให้แล้วนะคะผมสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องสวัสดีค่ะสาธุค่ะสาธุนะครับผมสาธุครับพี่น้องครับผมสาธุครับพี่น้อง อันนี้พี่บีบี พี่บีบีมาแล้ว แม่แม่ถามหาว่าบีบีกับไอคิวมายังลูก
ไอคิวยังไม่มาค่ะ หนูมาก่อน
ค่ะ
หนูมาไลฟ์สดกับเพื่อน
ค่ะ ใช่หนูมาไลฟ์สดไอคิวนะจ๊ะวันที่หนึ่งสิงหาใช่
ใช่
นี่พี่น้องอันนี้ก็มาจัดสุดด้วยพี่น้อง
จัดสุดเสร็จแล้ว
เริ่มมาเริ่มมาจัด ตรงแตงตรงของแล้วพี่น้องนี่นายเอกหน่อยก็มาแล้วน้องเบลภาวินี นี่ น้องเบลภาวินีก็มาแล้วกับพระเอกน้อยเบตันนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอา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  เอาขึ้นเรียนหนีลูก หนูเตือน พระเอกหน่อย พระเอกหน่อยเอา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 
ย่านไผ
พระเอกหน่อยเขามาแล้วพี่น้องนี่แม่พัดก็มาแล้วนะคะผมสวัสดีค่ะค่ะ